ข้างหลังนี้ที่เห็นนะคะ มันคือโรงรถนะคะ ไม่ใช่บ้าน เห็นไหม จะให้ดู นี่นะ ไม่ใช่บ้านนะคะ มันคือโรงรถ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ที่แคนาดานะคะ เรายังคงอยู่กันที่บ้านพักต่างอากาศนะคะ ในโซนที่สาอยู่คือในโซนอ่าเคสเวกนะคะ บ้านพักต่างอากาศอยู่กับไคล่าเสียงก็จะแบบ crazy นิดนึงนะคะ นาง overtired ค่ะ เลยเป็นแบบนี้นะคะ โอเค วันนี้นะคะสาอยากจะแชร์อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆทางประเทศไทยนะคะ ได้ได้รู้นะคะ เพราะว่าที่ประเทศแคนาดาเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างหลายๆสิ่งหลายอย่างแหละที่มันแตกต่างกับที่ประเทศไทยเนาะ อย่างเช่น เพื่อนๆจะเห็นข้างหลังนี้นะคะ ข้างหลังนี้ ไม่ใช่บ้านนะคะ ข้างหลังนี้คือโรงรถ คือสาจะบอกว่าที่ประเทศแคนาดาเนี่ยเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีโรงรถนะคะ สาก็ไม่รู้ทำไม <laughs> ว่าเขาถึงจะต้องมีโรงรถแยกออกมาต่างหากเนาะ ไม่เหมือนกับที่ที่ประเทศไทยเนาะ ที่ประเทศไทยก็จะมีบ้านก็คือบ้าน เราก็จะไม่มีโรงรถใช่ไหม มันก็จะแบบบางครั้งเราก็จะจอดรถไว้ข้างหน้าบ้านบ้าง หรือว่าข้างในบ้านบ้าง ก็จะมีแบบลานจอดรถหน้าบ้านอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่อ่ามีกระตังขึ้นมาหน่อยเขาก็จะมีโรงรถนะคะ แต่ที่เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเขาก็จะมีโรงรถกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าโรงรถในเนี้ยมันมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน กลับกล้องก่อน อันนี้คือไคล่านะคะ overtired เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยจะ crazy มาก โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าโรงรถที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ จะมีแบบทุกอย่างเลย คือโรงรถที่เนี่ยเขาจะเก็บของไว้เกือบทุกอย่างเลย นี่ก็คือรถนะคะ อันดับแรกนะคะ บางครั้งเราก็เอารถมาจอด บางครั้งก็ไม่ได้จอดนะคะ จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกถังขยะเนาะ มีจักรยานนะคะ อันนี้จะเป็นจอหนังกลางแปลงนะคะ ที่เราทำกันสำหรับวันเกิดน้องไคล่านะคะ ถ้าเราอยากจะออกมาดูหนังกลางแปลงกัน เราก็ใช้อันนี้นะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดรถทั้งหลายแหล่นะคะ เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ คืออันนี้ไม่ใช่บ้านสานะ เป็นบ้านของคุณพ่อสามีนะคะ แล้วก็มีคายักนะคะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นเรือนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์สำหรับซัมเมอร์นะคะ ที่นี่จะมีสองชั้น มีเสื้อชูชีพ มีแบบทุกอย่างมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ว่าช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วก็จะมีข้างบนก็จะมีของเยอะแยะมากมายแบบหลายอย่างมากนะคะ ก็คงจะไม่พาขึ้นไป เพราะว่าของมันเยอะมากเนาะ คือมันมีสองชั้นเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง มีอะไรบ้าง ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีกอล์ฟนะคะ มี golf club นะคะ มีของเล่นไคล่า อันนี้คือ golf club ของน้องไคล่านะคะ ก็จะมีอันนี้นะ ถ้าเดินมาในช่วงแบบกลางคืนนะ มันจะแปลที่อะไรแบบสยองมาก นึกว่ามีใครแขวนอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นชุด อันนี้เป็นชุดสำหรับ สำหรับใส่อ่าลงไปที่ในน้ำนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีเรือเนาะ เผื่อว่าเรือเนี่ยมีปัญหาจะต้องแก้ไขอะไรไง หรือว่าเราจะต้องทำงานอะไรที่ว่าในน้ำนะคะ บางครั้งเนี่ยน้ำมันเย็นมากนะ ไม่ใช่บางครั้งหรอก ปกติแล้วน้ำมันจะเย็นมาก เราก็จะมีชุดแบบนี้นะคะ ชุดแบบนี้ นะคะ ก็จะมีแบบอุปกรณ์เยอะแยะมากมายมากเลยนะคะ ในโรงรถเนี่ยคือเราจะเก็บแบบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะต้องมีตู้เย็น ตู้เย็นนี่ขาดไม่ได้เลย สาจะบอกว่าที่แคนาดาเนี่ยบ้านทุกหลังจะมีตู้เย็นมากกว่าหนึ่งตู้นะคะ อย่างที่บ้านนะเอาง่ายๆ ที่บ้านเขาก็จะมีตู้เย็นแบบเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือประเภทแบบช่องแช่แข็ง คือทางตู้เนี่ยคือแช่แข็งอย่างเดียว และอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นประเภทที่แบบว่าใส่ของแบบธรรมดานะคะ เนื่องเพราะว่าที่นี่ในช่วงอากาศหนาวเนี่ยคือมันจะมีเขาเรียกว่าพายุหิมะนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็จะไม่ได้ออกจากบ้านเป็นอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตู้เย็นขนาดใหญ่เอาไว้จุของกินนะคะ จะบอกว่าตู้เย็นเนี่ยคือที่เนี่ยมันไม่ค่อยเต็มหรอก แต่ถ้าเป็นที่บ้านในเมืองนะ จะบอกว่าแน่นมาก แน่นมากแม่เจ้า มีตู้เย็นช่องฟรีซอยู่ ตู้สองตู้เนาะ แล้วก็มีตู้ธรรมดาอีกสองตู้ นะคะ เหมือนกับว่าเรามีทั้งหมดอะจริงๆมีทั้งหมดสามตู้แหละ แต่ว่าไอ้ตู้ที่มันอยู่ข้างล่างอะคือมันครึ่งนึงเป็นช่องฟรีซอีกครึ่งนึงเป็นช่องแช่แข็งธรรมดา เออ ก็แค่สามตู้นั่นแหละ คือแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีมากกว่าหนึ่งตู้ด้วยที่ว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ คือบรรยากาศมันจะแบบหนาวมาก ลงไปติดลบแบบ สามสิบถึงสี่สิบ องศา แล้วบางทีมันมีพายุหิมะ เราไม่สามารถที่ออกไปข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องซื้อของมาจุไว้นะคะ นี่ก็คือโรงรถที่บ้านนะคะ ที่บ้านพักตากอากาศ <laughs> ตรงข้างหน้าโรงรถก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เป็นลานจอดรถ ค่ะ จะมีเหมือนกันหมดนะคะ อันนี้คือบ้านเพื่อนบ้าน เขาก็จะมีโรงรถเหมือนกัน ตรงนู้นบ้านเพื่อนบ้าน อันนั้นที่เห็นก็ไม่ใช่บ้านนะคะ เป็นแค่โรงรถนะคะ คือบ้านที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่อย่างที่สาบอก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีโรงรถนะคะ เป็นไง <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยรู้เนาะ เพราะว่าเราอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย บ้านก็ก็บ้านใช่ไหมคะ ลานจอดรถเราก็อาจจะมีแบบเออลานจอดรถข้างหน้าบ้านหน่อยนึง แต่ว่าเราไม่มีไม่มีโรงรถแบบเนี้ย คือสามาแรกๆสาก็อึ้งสาก็แบบอ๋อ พอขับรถมาแล้วมาเห็นโรงรถสาแบบอ๋อนี่บ้านพักตากอากาศเหรอเออก็ดีนะน่ารักดีสามีบอกว่าจะบ้าเหรอคุณไม่ใช่อันนี้มันเป็นแค่โรงรถเราก็อ๋อ แค่โรงรถมันยังแบบใหญ่ขนาดนี้เลย <laughs> สาจะบอกว่าบ้านที่เราอยู่เนี่ยคือ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ จะบอกว่าในโซนที่ใกล้ๆกันเนี่ยคือเขาก็จะมีประมาณนี้คือบ้านที่เราอยู่เนี่ยถือว่าเป็นแบบ average แบบปกตินะคะ เพราะว่า แถวเนี้ยคือเขาเป็นคนที่แบบมีฐานะกันมาก เขาจะมีแบบบ้านใหญ่มากบางทีแบบใหญ่แบบเหมือนคฤหาสน์เลยอะเดี๋ยวถ้าสาได้ไป เขาเรียกว่าไง เดินเล่นแล้วได้เห็นบ้านหลังใหญ่ๆเลยจะถ่ายมาให้ดูว่ามันแบบ crazy ขนาดไหนนะคะ คือคนเขามีเงินกันจริงๆอะคือสาอยู่แบบปานกลางนะ อยู่แบบพอมีพอกินนะไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบว่าแบบสบายอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลำบากเนาะโอเค เนี่ยค่ะ ที่แคนาดานะคะ ส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีโรงรถกันเนาะ ก็สาก็มาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ประสบการณ์ที่คนไทยอยู่ที่ประเทศแคนาดาเนาะแชร์อะไรที่เพื่อนๆไม่เคยรู้นะคะ สาก็อยากมาส่งต่อให้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามสานะคะ วันนี้ที่แคนาดา ถ้าใครที่ยังไม่เคยเข้าไปที่ YouTube Channel นะคะ ลองเข้าไปดูใน YouTube Channel ดูนะคะ สาก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวธรรมชาติที่ประเทศแคนาดานะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนไทยที่อยู่ในประเทศแคนาดา ก็เข้าไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่าสาจะพาเพื่อนๆ มาดูอะไรที่มันแปลกๆ ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาเปิดโลกกว้างเปิดสมองมาดูซิว่าโลกเราใบนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหน
Mama.
ประเทศอื่นเขามีอะไรบ้างที่บ้านเราไม่มีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี ค่ะ
Can I have more bubbles, please?
Sure say bye bye ก่อน
Bye bye. See you next soon.
<laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย